มาค่ะ ใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วกับ Honda Stepwagon คันนี้ค่ะโฉมปี 2013 ราคาสุดพิเศษ 539,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้ตัว Japan เลยนะ ซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่มนะคะ นี่เลยนะ พามาดูสีดำนะคะ เดิมๆเลยกระจังหน้า 3 ชั้นโครเมียมยักษ์ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่าง ชุดแต่งแบบรอบคันเลยนะคะคันนี้ในส่วนของแม็กมาพร้อมกับแม็กขอบ 17 ลูกค้าคันนี้นะคะ ลงตัวสุดๆ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อย ส่วนตัวเปิดนะคะ จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ แล้วก็มี keyless มาให้เรียบร้อย คันนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะมาในส่วนของไฟนะคะ อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะ โลโก้ด้านหลังอยู่ครบทุกจุด มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ และที่สำคัญนี่เลยภายใน หลายๆคนอาจจะตกใจ เอ้ยรถตู้อะไรที่แบบมีเบาะแค่2แถวนะคะ มีด้านหน้ากับตรงกลางแค่นั้น ไม่ใช่ค่ะ มันหมายถึงว่าลูกค้าสามารถจุคนจุของได้แบบจุใจนะคะ คันนี้นี่เลยเบาะที่ 3เขานะคะ ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวไอลองเปิดให้ดูลูกค้านี่ อันนี้นะคะ พับเก็บไปได้เลยนะคะ เป็นในส่วนของพรมดักจับฝุ่นนะคะ กดลงไปนิดนึง ตัวนี้เบาะที่ 3 ขึ้นมาเรียบร้อย ใช้แรงนิดนึงนะคะลูกค้านี่เลยนะ แล้วก็ นี่เลยแถวที่ 3 นะคะ นอนเอนสบายได้เลยนะสำหรับด้านหลังของเขานะคะแล้วด้านล่างก็ยังจุของได้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะป่ะมาค่ะ เราเข้ามาดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในนะคะ จะเน้นเป็นในส่วนของสีดำนะคะ เพดานด้านบนจะเป็นสีเบจสีครีมออกเทาๆนิดนึงเนาะ ส่วนดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้าจะแบ่งเป็นแบบ3 layer แบบนี้เลย ด้านบนนะคะ เขาจะบอกในส่วนของเวลานะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนาะ ด้านล่างนะคะ ลงมานิดนึงจะเป็นตัวจอนะคะ แล้วก็โหมดแอร์4ช่อง4มุม แล้วก็ตรงกลางนี่เลยนะคะ เป็นหน้าปัดเนาะ ระบบแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออโต้มาให้ เกียร์ออโต้นะคะ จะอยู่แบบพอดีมือเลยค่ะลูกค้า เบาะนะคะ ไอได้มาเป็นเบาะหนังและที่สำคัญนะคะ มีที่พักแขนให้แล้วก็แยกซ้ายขวาแบบชัดเจนเลยค่ะลูกค้า มีพรมดักจับฝุ่น มียางปูพื้นมาให้แบบเรียบร้อยนะคะ รอบคันเลยทีเดียวนะ แล้วส่วนด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะคะ และที่สำคัญนะคะ มี paddle shift ด้านหลัง นี่เลยที่อยากจะแจ้งลูกค้าเขาจะมีในส่วนของกระจกมองมุมอับนะคะ บอกเลยใช้การได้จริงแล้วก็ดีมากๆด้วยนะ ด้านหน้าประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไปลองนั่ง feel กันดูค่ะปะนี่เลยประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งลูกค้าชอบมากนะคะ แอร์แบบรอบคันแบบเย็นฉ่ำเบาะ3แถวนะคะ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลย ตัวเบาะแบบแน่นตึงเลยค่ะ ลูกค้านะ เบาะด้านหลังสามารถพับนอนได้เลยนะ คันนี้สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย